โจทย์คือตอนนี้แอนจะไม่รู้ว่าแอนเป็นใคร แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้ามาเล่นอะไรก็ไม่รู้แอนจะต้องหาว่าเพื่อนพูดอะไรแล้วแอนเป็นตัวอะไร พอแอนรู้ปุ๊บ
ตัวอยู่ที่พื้น หนูก็ต้อง และกลิ้งตัวอยู่ที่พื้น เสร็จต่อมา สมมตินิวตี้เข้ามาถามต้องถามที่กุญแจซอนอะถาม
อ้าวหนูต้องถาม
ใช่ถามว่า เธอ
เธอทำไรอ่ะ
กุญแจซอนก็ต้องตอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำอยู่
อ๋อตอบอะไรก็ได้
ใช่เพราะนั้นคืออยากให้เพื่อนทำอะไรก็ตอบคนนั้นไป ง่ายขึ้นไหมนั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวไล่มาเลยเรียงมาเลยค่ะ
คนที่สวยสุดก็ไม่เห็นไม่เห็นใครเลย
นี่นะหนูต้องถามคนที่อยู่หน้าหนูนะอ่ะเรียงมาเลยพร้อมยังคะ โอเค
character หลุด
ตาดาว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 
เขาอ้วนนะใส่
จริง
ใครก่อน
ใครก่อนก็ได้ น่ารัก
เราต้องให้เจ้วันสุดท้ายเราจะได้เห็นเจ้
นี่คนสุดท้ายนะ
เอายัง แอนได้ยัง
แต่ตรงนี้มันเหม็นหมายถึงผมไม่หรอก
เดี๋ยวพี่แอนทำแบบนี้
นะหอม
อ่ะพี่แอนพร้อมแล้วค่ะมาเลย
น้องแอน กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็น
ลาน
ไม่ทำไรอ่ะไม่เห็นตอนแรกนึกว่าแบบโอ้ ไม่เอาคนนี้
แหมพี่ก็ล้อเล่นนะ
โอเค
พี่ออฟทำอะไรอ่ะ
ไอ้ออฟเราขอโทษ พักบ้างอะไรบ้าง
ทำไปเดินไปเดินไปเดินไป
มา
ไม่ต้อง พักบ้างพักบ้าง
เด็ดคนขาอยู่
ต้องทำตลอด
เด็ดคนขา
อะไรนะ
ทำอะไรนะ
ทำอะไรนะ เจ็บต้นขา
เด็ดคน
เด็ดคน
ขา
โอ้ย
กำลังเต้นเหล้าอยู่
เต้นเหล้า เอ้ยไม่เต้นเหล้าเหรอ
พี่แอนต้องไม่ถาม
พี่เหรอ
ทำไปทำไป
พี่กำลังเล่นซูโม่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวโดนพี่อีก
มา
ขยับได้ขยับได้
อีกทำอะไรอยู่ กำลังกลิ้งอยู่พื้นแล้วขึ้นมากระโดดแล้วกลิ้งอีกทีนึง
กลิ้งอยู่กับพื้นแล้วกระโดดขึ้นมากลิ้งอีกทีนึง
ทำไปก่อนนะทำไปก่อน มาพี่แอนมา
ทำไปทำไป
มาเร็วไหนคุกเข่าแลบลิ้นก่อน ไปพี่แม็กไป
อ้าวทำไมทำอะไรอยู่ครับ
แอนกำลัง
กำลังอะไร
ม้วนหน้าอยู่พี่
ม้วนหน้าเลยค่ะ
ม้วนหน้า
เหนื่อยมาก
ม้วนแบบม้วน
เอาที่ได้อะ
ไปก็ได้
รู้ใช่ไหมใครก็ไปถามต่อ
เอาพี่แม็ก
แม็กกำลังทำอะไรอ่ะแม็กกำลังนอนแล้วยกก้นขึ้น
ตอน
เร็ว
กำลังทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังนอนตะแคงแล้วว่ายน้ำอยู่
ยังไงวะ นี่เหรอ
ไม่สับกบสับกบ
น้องมิ้ทำอะไรอยู่อ่ะเรากำลังเต้นรอบห้อง
คิดได้เยอะกว่านี้อีกนะลองคิดดู
นิวทำอะไรอยู่หรอ
กำลังเมื่อกี้ทำอะไรวะลืมเลย กำลัง อ๋อกำลัง
ปั่นจิ้งหรีดทำไง
โอ้
เนี่ยโอ้โห
ปั่นจิ้งหรีดพี่ดีปั่นจิ้งหรีด
นี่เหรอ
มาเร็ว
พี่ดีทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังเล่นเป็นโคโยตี้ที่ร้อนแรงที่สุดอยู่
กำลังเป็นโคโยตี้ที่ร้อนแรงที่สุดอยู่
ตอนนี้
เต้นรอบห้องเลยนะ
มือหัว
กำลังดึงขนหน้าแข้งตัวเองอยู่ ดึงขนหน้าแข้งพี่ออฟด้วย
อ่ะคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
นี่พี่ดีทำอะไรอยู่อ่ะ
มันคือท่าที่
เต้นยั่วทุกคนรอบห้องเลย
มันเริ่มออกแนวเต้น
โอเค โอเค
โอ้ย
ว่า
โอ้ย
ปั่นจิ้งหรีดอะไรกันปวดหัว
มึน
ถ้าเราสบายมาก นอนแล้วก็ว่าย